พบกันอีกแล้วนะครับในช่องครูหนูนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูหนูนะครับก็จะพาทุกคนนะครับไปทำดอกไฮเดรนเยียนะครับซึ่งดอกไฮเดรนเยียเนี่ยทำง่ายมากๆนะครับไฮเดรนเยียของเราในวันนี้นะครับเราจะเลือกใช้เป็นสีฟ้านะครับ ดอกไฮเดรนเยียในวันนี้นะครับจะใช้เป็นสีฟ้าอ่อนสีฟ้าเข้มนะครับแล้วก็สีเขียวมิ้นท์นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้สีอื่นนะครับเช่นสีม่วงหรือสีชมพูนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับตามความพอใจเลยนะครับดอกไฮเดรนเยียนะครับจะเป็นดอกช่อนะครับดอกหนึ่งของเขาเนี่ยจะเป็นดอกเล็กๆเองนะครับแต่ว่าเราก็จะไม่ให้เล็กมากเนาะนะครับฉะนั้นกระดาษของเรานะครับที่เตรียมไว้ก็สักประมาณ2นิ้วถึง2นิ้วครึ่งนะครับขั้นตอนที่1เลยนะครับก็แบบเดิมเลยนะครับดอกไฮเดรนเยีย1ดอกเนี่ยจะมีฐาน4นะครับฉะนั้นก็ใช้ฐาน4เหมือนดอกกุหลาบนะครับ พับกลีบนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับทุกสีนะครับ1ดอกเนี่ยจะใช้ประมาณ15ดอกเล็กนะครับ1ช่อนะครับจะใช้ประมาณ15ดอกเล็กนะครับ ตอนนี้ก็สาธิตการตัดให้ดูก่อนนะครับ เราก็จะตัดเหมือนดอกกุหลาบเลยนะครับก็คือตัดไปตามเส้นนี้นะครับตัดไปตามเส้นนี้แล้วก็โค้งมาถึงตรงนี้นะครับแต่ว่าค่อนมาข้างล่างนิดนึง นะครับตัดเป็นเส้นโค้งนะครับ โค้งลงไปนะครับแล้วก็ไปกลเกือบท้ายๆนะครับแล้วก็ตัดออก นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็คลี่ดอกออกมานะครับคลี่ดอกออกมานะครับหลังจากนั้นก็กรีดสัน นะครับกรีดสันดอก นะครับแบบนี้นะครับจัดดอกหน่อยนะครับแบบนี้ก็จะได้1ดอกเล็กนะครับแล้วเดี๋ยวเราเอาไปประกอบเป็นช่อนะครับก็จะได้ช่อของไฮเดรนเยียนะครับ หลังจากที่เราได้กลีบดอกเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้นะครับเราจะมาประกอบช่อกันนะครับก็จะตัดกระดาษนะครับเป็นรูปวงรีแบบนี้นะครับแล้วก็ติดดอก ต่อไปนะครับเราจะมาทำใบนะครับใบของไฮเดรนเยียนะครับก็จะเป็นรูปคล้ายๆรูปหัวใจนะครับแต่ว่าจะวาดครึ่งเดียว นะครับแบบนี้ นะครับ วาดสองข้างเลยนะครับ วิธีการเทคนิคเรานะครับก็ใช้วิธีการพับ นะครับหลายๆทบเหมือนครั้งที่ผ่านๆมานะครับเราจะได้ใบหลายๆใบนะครับเห็นไหมครับเราก็จะใช้กระดาษยาวแบบนี้แหละครับนะครับแล้วก็พับ อยากได้ความกว้างแค่ไหนก็พับเอานะครับแล้วหลังจากนั้นก็ นะครับวาด ตามรอยนะครับแล้วก็ตัดเลยนะครับแบบนี้นะครับ ใบไฮเดรนเยียนะครับก็จะเป็นใบกว้างๆหน่อยกึ่งจะวงรีหน่อยนะครับกึ่งจะรูปหัวใจนิดนึงนะครับแต่ว่าขอบใบของเขานะครับก็จะ เป็นรอยหยักนะครับ คล้ายๆใบกุหลาบนะครับ ถ้าอย่างไรเพื่อนๆเราก็ลองเปิดภาพดูก็ได้นะครับ อยากให้ใช้ใบที่มีความใกล้เคียงกับของจริงนะครับ พอเราทำงานของเราจะได้ออกมาสวยงามและมีมิตินะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ใบแล้วนะครับ ตัดขอบเสร็จนะครับ ลักษณะรูปใบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ หลังจากได้ใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะไปประกอบช่อกันครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกไฮเดรนเยียของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สีสวยน่ารักใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับงานที่เหมาะสมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบงานกระดาษนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องครูหนูด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับว่าคลิปหน้าจะมีดอกอะไรมาให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ